สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราน้าหลานนะคะ จากช่อง
อันตี้แอนเหมยลี่ Channel ค่ะ
Auntie and เหมยลี่ Channel นี่ <laughs> อันนี้คือนักกุลนะคะนักกุลชื่อจริงนะคะ
What?
ชื่อชาวนานศรีธโนค่ะ สมรสแล้วนะคะ ก็เลยแบบ
What?
คือเป็นสามีต่างชาติค่ะ ก็เลยเรียกตัวเองแทนว่าเป็น auntie นะคะ ส่วนน้องเหมยน้องเหมยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเด็กหญิงทัชยาลันโรจนสินค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรเอ่ย
น้องเหมยค่ะ
น้องเหมยลี่ค่ะ
แต่ชอบมีคนตั้งชื่อคำว่าเหมยลี่ค่ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่คะ
10ค่ะ
ส่วนนกุลอายุ 40 ปีนะคะ
What?
<laughs> ซึ่งความห่างระหว่างวัยอ่ะทำให้รู้สึกว่าเราจะสามารถทำช่องด้วยกันได้ค่ะนกุลจะมีความเชี่ยวชาญด้านการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะเพื่อนๆ ส่วนน้องเหมยเขาจะมีความเก่งด้านไอทีเรื่องโทรศัพท์เรื่องแอปต่างๆแอปพลิเคชัน ซึ่งได้อยู่กับน้องรู้สึกว่าเราน่าจะทำกิจกรรมร่วมกันได้ก็เลยเหมือนการคิดที่จะเกิดช่องตัวนี้ขึ้นมานะคะว่าทำไมเกิดช่องนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็น้องเหมยน่ะก็จะมาสอนนักกุลทำเกี่ยวกับแอปต่างๆนะคะ ซึ่งน้าก็คือ low เทคโนโลยีมาก ส่วนน้าก็จะเชี่ยวชาญด้านการตัดเย็บ ก็จะสอนน้องเหมยด้านการตัดเย็บไปด้วยกันนะคะ เราก็เลยเหมือนว่ามาทำคอนเทนต์ร่วมกันเป็นน้าหลานสอนตัดเย็บ ซึ่งเราก็จะมาแชร์เพื่อนๆให้เพื่อนๆดูนะคะว่าพวกเราสองคนจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูบ้างนะคะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ น้องเหมยฝากอะไรเพื่อนๆเลย
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ น้องเหมยเก่งมากเลย น้องเหมยทำทุกอย่างให้เกิดช่องนี้เพราะน้องเหมยนะคะ คือเป็นคนสมัครทำอะไรทุกอย่างเลยเดี๋ยวเราจะมีเบื้องหลังให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราทำอะไรกันบ้าง ซึ่งกว่าจะมาเกิดมันเป็นช่องนี้ได้แบบ เกิดจากความตั้งใจของน้องจริง ๆ ค่ะ แล้วก็น้าด้วย แล้วก็เลยเหมือนส่งเสริมให้มีกิจกรรมร่วมกันน้าหลานนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ channel อะไรเอ่ย
อันตี้แอน
Auntie and เหมยลี่ Channel
เหมยลี่ ยาวมากเลย
ไม่ยาวค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะจำได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่าง
ติดตาม
กุล